ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องบทบาทของไทยในโอกาสได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานในการประชุมใหญ่สมัยสามัญสมัยที่ หกสิบเจ็ด ของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ นะครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้พูดคุยกันกับท่านวิลาวรรณ มังคละธนกุลเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณกรุงเวียนนาครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงที่มาและความสำคัญของการประชุมใหญ่สมัยสามัญสมัยที่ หกสิบเจ็ด ของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ ครับท่านครับ
ค่ะ ในในขั้นแรกต้องบอกก่อนว่าให้ background ก่อนนะคะว่า ไอ เอ อี เอ เนี่ยเป็นองค์การระหว่างประเทศนะคะ ที่จัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะคะ มีสถานะเป็นองค์การที่แยกออกมานะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับองค์การสหประชาชาติ แต่ว่าเป็นอิสระออกมานะคะ
ครับ
มีวัตถุประสงค์ก็คือเสริมแล้วก็สนับสนุนการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์ในทางสันตินะคะ ปัจจุบันมีประเทศสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศ ไทยนี่เข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เลยนะคะ ถือเป็นสมาชิกก่อตั้งขององค์การนี้นะคะ
ครับ
ส่วนการประชุมที่เพิ่งจัดไปเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ เป็นการประชุมสมัยสามัญ เป็นการประชุมใหญ่สมัยสามัญ ซึ่งปีหนึ่งก็จัดทุกปีเป็น annual meeting นะคะ เป็นประชุมประจำปี แล้วก็ปกติก็จัดในช่วงกันยายนนะคะ เป็นกลไกสูงสุดในการกำหนดนโยบายของ ไอ เอ เอ ทั้งทางด้านการเมืองและทางเทคนิคนะคะ ในการประชุมก็จะมีการหารือ แล้วก็รับรองข้อมติต่างๆ ที่เกี่ยวกับทั้งด้านการบริหารงาน ของ ไอ เอ เอ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็รวมถึงประเด็นข้อมติที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง เกี่ยวกับการดำเนินการทางเทคนิคของ ไอ เอ เอ ด้วยนะคะ ถ้าเปรียบกับของสหประชาชาติก็เหมือนกับการประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
ที่ที่นิวยอร์ก
ครับและการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการผลักดันเรื่องใดเป็นพิเศษไหมครับ
เรียนต้องต้องขอบอกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เรียนทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมนะคะ นั่นอันหนึ่ง กับไปส่วนเราก็ยังมีผู้แทนของเราที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของไทยนะคะ
ครับ
เราก็จะเป็นสองสองส่วน ถ้ามองถามในส่วนของเป็นประธานนะคะ ในส่วนที่เป็นประธานนี่ก็ต้องขอเรียนว่าการเป็นประธานของอันนี้นะคะ เราก็มีเราเป็นมาสามครั้งแล้วในอดีตนะคะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ไทยเป็นประธาน หลังจากที่มีการก่อตั้งมานะคะ หกสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ ครั้งนี้ในทุกปีเนี่ยเวลาการเลือกประธานเนี่ยเขาก็จะมีการเสนอชื่อจากกลุ่มภูมิภาคต่างๆ แปดกลุ่มภูมิภาคที่มีอยู่นี่นะคะ หมุนเวียนกันไป โดยในคราวนี้เป็นกลุ่มของ Southeast Asia แล้วก็ Pacific นะคะ
อืม
ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ออสเตรเลียในฐานะประธานของกลุ่ม ก็เสนอชื่อนะคะดิฉันในนามของรัฐบาลไทยเนี่ยนะคะให้ดำรงตำแหน่งในปีนี้
ครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าได้รับเลือกโดยฉันทามติ แล้วก็จริงแล้วก็เป็น ผู้หญิงคนที่หก นะเป็นสตรีคนที่หกเท่านั้นที่ที่ได้ลงตำแหน่งนี้ตั้งแต่มีการจัดตั้ง
ครับ โอ้
ไอ เอ เอ มากว่านะคะหกสิบปีค่ะสำหรับหน้าที่ของประธานที่จะต้องทำก็คือเราก็จะต้องเป็นประธานในที่ประชุมนะคะ แล้วก็แล้วก็ในขณะเดียวกันเราต้องเป็นประธานของกลุ่มคณะกรรมการนะคะ เพื่อพิจารณาในเรื่องต่างๆ รวมทั้งถึงดูในเรื่องของตัว ข้อมตินะคะที่จะตกลงกัน ซึ่งในปีนี้ก็มีข้อมติที่ ยากๆหลายอันเหมือนกันนะคะซึ่งก็เราก็ต้องช่วยกันประสานงานนะคะระหว่างฝ่ายต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเทศที่มีกลุ่มที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน เราก็พยายามที่จะพบพบกันก่อนนะเดนก็ได้พบกับประเทศที่มีประเด็น ยากๆสำคัญสำคัญเนี่ยก่อนการประชุมด้วย
ครับ
ก็พยายามที่จะนะคะพบปะกับเขาแล้วก็แสดงให้เขาได้ทราบนะถึงการที่เราจะ ดำเนินการเป็นประธานนี่ด้วยความ ด้วยความเป็นกลางนะคะแล้วก็ให้โอกาสกับทุกประเทศที่จะ
ครับ
discuss กัน ในการทำงานของ ไอ เอ เนี่ยเขามุ่งเน้นในการที่จะให้ ข้อมติต่างๆเนี่ยเป็นไป โดยฉันทามตินะคะเพราะว่าที่เขาเรียกว่าเป็น Vienna Spirit นะคะคือที่นี่ก็จะแตกต่างกับเจนีวาแล้วก็นิวยอร์กสักหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าประเด็นอยู่ที่นี่จะเป็นประเด็นทางเทคนิคนะคะเพราะฉะนั้นมันควรที่จะทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยเห็นชอบด้วยกันโดยไม่มีการ
ฮะ
ลงคะแนนโหวตนะแต่ว่าก็หลายเรื่องก็มีการโหวตแต่ แต่เรื่องใหญ่ๆที่สำคัญก็พยายามที่จะให้ได้ฉันทามติ ซึ่งในครั้งนี้การประชุมก็ยาวนานนิดนึงนะคะมีการเจรจาต่อรองกันเยอะยาวจนไปถึงตีสามนะแต่ในที่สุดเราก็ได้ฉันทามติมาได้นะคะในเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ เมื่อสักครู่ท่านบอกว่ามีเรื่องที่พูดคุยกันเนี่ยมีประเด็นยากๆมากมายครับ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับว่าเอ๊ะประเด็นยากๆที่ที่พูดคุยกันในที่ประชุมนี้มีมีประเด็นไหนบ้างฮะ
อันนี้ต้องขอย้อนไปนิดนึงว่าตัว ไอ เอ เอ เนี่ยมีหน้าที่นะคะที่จะทำงานหรือมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ในการทำงานเนี่ยอยู่สามด้านนะใหญ่ๆนะคะอันแรกก็คือมีการให้ประเทศสมาชิกเนี่ยใช้ประโยชน์หรือว่าเข้าถึงนะเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยนะในทางสันติยั่งยืนหรือเราเรียกว่า
ครับ ครับ
peaceful uses of nuclear technology คือให้สามารถนำเทคโนโลยีของนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ในทางที่เป็นทางสันตินะคะอันนี้อันนี้อันหนึ่งเพิ่มนะเราก็มีการใช้ในการทั้งทางสาธารณสุขนะคะมีทางสิ่งแวดล้อมมีทางเกษตรมีทางเอ่อในเรื่องของอุตสาหกรรมนะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ทุกปี
ครับ
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติของเราเนี่ยก็ดำเนินโครงการต่างๆในกับ
ครับ
ไอ เอ ในการพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยมีความร่วมมือเยอะมากหลายโครงการที่มีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่วนสำคัญนะคะในการที่จะใช้ปรมาณูเพื่อสันตินะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยและความมั่นคงทางนิวเคลียร์นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินกิจกรรมของนิวเคลียร์ของประเทศต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามกรอบกฎหมายต่างๆที่มีอยู่นะคะ ในกฎหมายที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ก็มีหลายฉบับนะคะ ก็มีกรณีนี้นะคะในการที่จะดูแลว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการดูแลประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ก็เรื่องของการปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพนะของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิของญี่ปุ่นนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่กำลังพิจารณาดูในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของที่เมื่อกี้เรียนพูดไป อันที่สามก็เป็นเรื่องของการดูแลแล้วก็สร้างมาตรฐานว่าประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่แล้วเนี่ยจะไม่มีการเพิ่มขยายนะคะแพร่ขยายของอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ก็
ครับ
มีการเข้าไปทำการสำรวจนะแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ต้องให้ประเทศสมาชิกเนี่ยเปิดให้ไปตรวจสอบได้ดูวัตถุเอ่ออะไรต่างๆนะคะว่าวัตถุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์เนี่ยที่จะไม่ให้เป็นการทำนะคะก็มีสถานการณ์ในอิหร่านนะคะ
ครับ
ในเอ่อยูเครนในขณะนี้นะคะที่มีปัญหาอยู่ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไอ เอ เอ เนี่ยจะต้องส่งบุคลากรเข้าไปตรวจสอบดูแลซึ่งปีนี้ในข้อมติที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเหล่านี้ได้มีการพิจารณาพอสมควรนะคะแล้วก็มีการถกเถียงกันพอสมควรเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆนี่ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของนโยบายแล้วก็เรื่องของทางการเมืองด้วยหลายประเทศก็อาจจะมีความเซนซิทีฟในเรื่องของภาษาหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ต้องตกลงในในข้อมติที่สามารถรับกันได้ค่ะ
ครับแหมการประชุมในครั้งนี้เนี่ยท่านทูตได้รับเลือกนะฮะให้เป็นประธานในการประชุมใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นรู้สึกกดดันหรือหนักใจในการทำงานบ้างไหมครับเนี่ย
ก็หนักใจนิดนึงนะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยดิฉันก็เป็นนักกฎหมายก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนิวเคลียร์ขนาดนั้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคนที่ทำงานที่เวียนนานะคะประเทศอื่นเนี่ยก็มีการหมุนเวียนกันหลายหลายท่านที่เป็นทูตที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็ทำงานทางด้านนิวเคลียร์มาบ้างนะตลอดมาแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มีความยากแล้วก็มีเทคนิคและอย่างที่บอกว่าใน
ครับ ครับ
สองสาม ปีหลังเนี่ยมีเรื่องทางการเมืองนะคะความขัดแย้งกันของประเทศต่างๆในท่าทีของเวทีระหว่างประเทศก็แพร่มาสู่เวทีนี้ด้วยนะคะเพราะก็เลยทำให้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเนื้อหาอย่างเดียวแต่เป็นเรื่อง
ครับ
ของความสัมพันธ์ของประเทศต่างๆที่มีปัญหาด้วยนะคะก็เลยทำให้ยากนิดนึงแล้วก็ปีที่แล้วก็ค้นพบว่า
ครับ
Vienna Spirit เนี่ยก็ก็แตกไปในหลายหลายกรณีนะคะซึ่งปีนี้ก็เลยพยายามที่จะให้ได้เป็น consensus นะคะเป็นฉันทามติระหว่างประเทศต่างๆนะคะเพื่อทำให้ภาพของนะคะองค์การนี้ดูยังคงเป็นที่เชื่อถือกับประเทศสมาชิกว่าจะสามารถ
ครับ
ใช้นะคะเป็นตัวแทนของรัฐสมาชิกต่างๆในการควบคุมดูแลของการใช้นิวเคลียร์นะคะแต่ว่าก็ได้รับความร่วมมือนะคะทางกรุงเทพนะคะทั้งกระทรวงเองแล้วก็ทั้งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะก็เข้ามาช่วยด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็มีความเชี่ยวชาญนะคะช่วยกันนะคะทำงานกันอีกอย่างหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จก็คือเราก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์นิดหนึ่งนะคะเราก็มีขนมขนมอาหารไทยที่เราทำกันไปเพราะว่าการประชุมก็เข้าไปดึกดื่นนะคะถึงตีสองตีสามกันถึงจะสรุปได้ก็ในตึกของสหประชาชาติเองก็
ครับ อืม
ไม่มีอาหารอาหารแล้วเราก็มีอาหารไทยนะคะก็เป็น snack ไทยแต่ต่างๆนี่ก็ไปของว่างนะคะไปให้
ครับ
ก็มีการได้ประเทศสมาชิกก็รู้สึกดีนะคะในส่วนนี้
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าประเทศไทยเราได้แสดงถึงความเป็นกลางนะคะแล้วก็ทำงานอย่างมืออาชีพอะค่ะเราก็พยายามที่จะให้ทราบว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความเห็นต่างๆกันมีเรื่องที่ขัดแย้งมีความอ่อนไหวเนี่ยเราก็พยายามที่จะอยู่ตรงกลางนะคะรักษาสมดุลยึดหลักการและโดยเฉพาะเรื่องไม่นักกฎหมายก็ต้องยึด หลักการตามข้อกฎหมายแล้วก็ตามระเบียบนะคะการประชุมระเบียบการดำเนินงานขององค์การนี้เพื่อให้แต่ละประเทศรู้สึกว่าได้ตัวเองได้
ครับ
แสดงท่าทีของตัวเองออกมาได้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมที่จะมีความยืดหยุ่นกันแล้วก็ไปสู่การประชุมที่สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับแหมพอพูดถึงเรื่องของพลังงานปรมาณูพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเรารู้สึกไกลตัวครับพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับมานิดนึงว่าและผลประโยชน์ของไทยที่จะได้รับภายใต้กรอบความร่วมมือตรงนี้นะฮะ ไอ เอ อี เอ เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
แต่ว่าไกลตัวก็คงคงไม่เชิงนะคะเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่าเราก็อย่างที่บอกสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยของเราก็นำ
ครับ
นิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาใช้ในเชิงของทางเทคนิค
ครับ
ในเรื่องของการประโยชน์ ที่ฉันเรียนไปแล้วนะคะทางเกษตรทางอะไรต่างๆเนี่ยเราก็นำตัวนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาใช้ในประโยชน์กับเราแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์เองเนี่ยถ้าเราไม่สามารถรักษาหรือว่าจำกัดนะคะไม่ให้มีการใช้กันในลักษณะที่เป็นการทำลายล้างกันหรือในลักษณะที่มีความผิดพลาดนะคะในการที่ ไหลรั่วหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะกระทบถึงเราด้วยนะถึงประเทศไทยด้วยนะซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา ก็ทุกประเทศสำคัญให้ความสำคัญก็อย่างที่เห็นว่าก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศนะคะเข้ามาร่วมกันหลายสิบปีแล้วนะตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่เกี่ยวพันกับความมั่นคงนะคะของทุกประเทศในโลกนะคะซึ่งประเทศไทยเราเองได้รับผลกระทบด้วยแน่นอนนะคะในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเราเองเราก็ส่งเสริมให้มีการควบคุมนะคะการใช้ไม่ให้มัน มี สภาพทำลายล้างนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ส่งเสริมให้มีการเพิ่มความรู้ความสามารถในการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้เพื่อสันติและการพัฒนาให้ให้ได้ต่อไปค่ะ
ครับพอประชุมเสร็จสรรพแล้วเนี่ยมองกันในอนาคตกันครับว่าทิศทางความร่วมมือและก็การขับเคลื่อนในอนาคตในเรื่องนี้มีแนวทางกันยังไงครับท่านฮะ
เราก็ทำมาต่อเนื่องนะคะอย่างที่เรียนนะคะก็เป็นสมาชิกมาตั้งแต่ต้นละอ่าก็กว่าหกสิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงยังคงบทบาทของเราแล้วก็เราคงดูว่าอะไรที่เป็นข้อมติหรือการดำเนินการที่เป็นประโยชน์นะคะเราก็ จะส่งเสริมในส่วนนี้และในขณะเดียวกันก็แสดงบทบาทของเราให้เป็นที่ยอมรับนะคะว่าเราค่อนข้างถือในหลักการที่มั่นคงนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะพูดคุยกับกลุ่มต่างๆได้นะคะแล้วก็วางตัวเป็นกลางเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มบทบาทนอกจากในเรื่องของนิวเคลียร์เองแล้วก็จะเป็นบทบาทนำในของกรอบเวทีระหว่างประเทศนะคะซึ่งถ้าเราได้รับยอมรับอันนี้ก็จะส่งเสริมให้ทั้งภาพลักษณ์และก็ความเข้าใจประเทศไทยแล้วก็การยอมรับประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นก็จะส่งส่งไปเรื่องเอ่อของความสัมพันธ์ทวิภาคี regional ต่อไปนะคะค่ะ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านวิลาวรรณ มังคละธนกุลเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณกรุงเวียนนาที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ